ดูก่อนก็ได้ ไม่ซื้อก็ดูก่อน
เป็น เป็นรูปหล่อ
นี่แยก ดูดูก่อนนะแกะแกะดูนี่เลย อืม แกะดูก่อนก็ได้
นี่นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะ แล้วก็มีนี่เขาเรียกอะไรนะครับ
งบน้ำอ้อยงบน้ำอ้อยพิมพ์ใหญ่อันนี้พิมพ์ใหญ่อันนี้พิมพ์เล็ก
งบน้ำอ้อยนะครับ อืม นี่สร้างปีไหนแล้ว
ปีหกสองปีเดียวกัน
ปีหกสองอ๋อ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่เครื่องประดับเงินแท้สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่มคิดถึงแบทเทิลไทยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน เดินทางมาถึงแล้วนะครับวัดน้อยหลวงพ่อเนียมนะครับ โอ้วัดดูร่มรื่น ก็ดีใจนะครับที่มีโอกาสได้เดินทางมา วัดหลวงพ่อเนียมนะครับวัดน้อยอีกครั้งนะครับ นี่ครับ แก้บนปลาทูหลวงปู่ เชิญศาลาพระแก้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปกราบ นี่ก็เป็น รูป เหมือนหลวงปู่เนียมนะครับเพื่อนๆ ด้านในก็จะเป็นรูปหล่อนะครับ ด้านนี้ก็จะห้ามปิดทองนะครับ หลังจากผมกราบขอพรหลวงพ่อเนียมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมวัตถุมงคลนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ วัตถุมงคล ของหลวงพ่อเนียมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเลย
อันนี้มันห้องห้องเดิมก็มีพิมพ์เนี้ย อยู่แต่อยู่แถวความบ้านเกิดฉันเยอะสุด
อ๋อ ไม่เคยเห็น
ใช่ มันก็เลยไม่แพงอ่ะ มันจะไปแพงพิมพ์นี้
ก็เอาอันนี้ไปเก็บไว้เป็นที่ระลึกและอันใหญ่นี่
พิมพ์ใหญ่ก็มี แต่น้อย
นี่พิมพ์เรียกพิมพ์อะไรครับ
งดน้ำอ้อยอยู่ พิมพ์เล็ก
พิมพ์เล็กนะครับ นี่เท่าไหร่เหรอครับบูชา
อันนั้นร้อยเดียว
นี้หนึ่งร้อยนะครับ ถ้าพิมพ์พิมพ์ใหญ่เหรอครับ
พิมพ์ใหญ่สองร้อยอยู่
พิมพ์ใหญ่สองร้อยนะครับ แล้วรูปหล่ออย่างนี้เหรอครับ
รูปรูปรอสามร้อยจ้ะ
รูปหล่อสามร้อย
อ่า
นี่นี่เป็นพระอะไรครับ
เป็นรูปเท้าอสุรินทร์
นี่บูชาเท่าไหร่ครับ
องค์จริง
สองร้อยบาท
อันนั้นสองร้อยองค์จริงอยู่ข้างบน
ปู่สร้างครับ
อ๋อ
อยู่ในตู้
คู่กับเทวดาที่อยู่ข้างบนครับ
ใช่
อ๋อ ปู่สร้างนะครับนี่
สร้างสร้างไว้พร้อมกับรอยพระพุทธบาทเนี่ย
อืม
ตะปูเป็นคนสร้างไว้
นี่รูปหล่อเนื้อนี้ก็
เป็นอันนี้เป็นทองเหลืองทำปีหกสอง
รุ่นเดียวกันครับอันนี้ลมดำรุ่นทองเหลือง
นี่เท่าไหร่เหรอครับ
อ่า
ราคาเท่ากันเหรอครับ
สามร้อยเท่ากัน
เท่ากันครับ
สามร้อยนะครับ
อันนี้เป็นหลวงพ่อเล็กมาทำพิธีปลุกเสกให้
อืม
แต่อาจารย์นิดนะชอบ เรื่องดูสวยๆ
คุณ
ไม่เอาใบเปล่าๆที่เขาไม่เอาเอามานี่เลยมาใส่ซอง
โอเค
ไม่มี
อะไร
นี่นี่ทางโน้นน่ะริมโน้นน่ะริมโน้นน่ะริมสุด
อะไรจะเอาอะไร
ใบ
ไฟอ่ะ
ใบฎีกาเปล่าๆนะเขาไม่เอาเดี๋ยวเอามาใส่ซอง
นี่สามร้อยอ่ะ
ริมโน้นน่ะ
รู้
ดูก่อนก็ได้ ไม่ซื้อก็ดูก่อน
เป็น เป็นรูปหล่อ
นี่แยกดูดูก่อนนะแกะแกะดูนี่เลย อืม แกะดูก่อนก็ได้
นี่นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะ แล้วก็มีนี่เขาเรียกอะไรนะครับ
งบน้ำอ้อยงบน้ำอ้อยพิมพ์ใหญ่อันนี้พิมพ์ใหญ่อันนี้พิมพ์เล็ก
งบน้ำอ้อยนะครับ อืม นี่สร้างปีไหนแล้ว
ปีหกสองปีเดียวกัน
ปีหกสองอ๋อ
เอา มองเห็นป่ะ
อันนี้ปีอะไรนะอาจารย์
อันไหน
นี่
อันนี้เป็นปีห้าเก้าโยมอันนี้ปีหกหนึ่งอันนี้ปีห้าเก้า
ปีห้าเก้านะครับปีหกหนึ่งครับราคาเท่าไหร่นะครับ
อันนี้สามพันห้า อันนี้สองพันห้า
อ๋อครับผม
อันนี้สองพัน
อืมครับผม คนละเนื้อใช่ไหมครับ
สองสองเหรียญนี้จะเป็นเนื้อเดียวกัน
อ๋อ นี่เป็นอะไรท้าวเวสเหรอ
ใช่เป็นท้าวเวสปีหกสองโยม
ปีหกสองราคาเท่าไหร่เหรอครับ
ท้าวเวสองค์ละพันโยม
อืม
ครับวันนี้ก็มีคุณ
สำหรับวัตถุมงคล
วิมลคุณมารี
ของ
ร่วมพุ่มอยู่บ้านเลขที่สามสิบสองทับสอง
หลวงพ่อเนียมวัดน้อยก็ไม่เยอะนะเพื่อนๆไม่เยอะเอ๊ะ
หมู่ที่หกคลองสิบสาม
เดี๋ยวจะพาชมรอบๆวัดก่อนนะครับ
ตำบลแขวงคลองสิบสอง เขตหนองจอก ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินวัดน้อยเป็นจำนวนเงินสองร้อยบาท
นี่เป็นวิหารหลวงพ่อเนียมนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ
ก็ขออนุโมทนาสาธุขออำนาจคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์เจ้าโดยมีหลวงปู่เนียม อำนวยอวยพรให้ท่านได้มีความสุขมีความเจริญมีความสมบูรณ์บริบูรณ์ทั้งทรัพย์ของทรัพย์เป็นในมีสติปัญญารู้แจ้งเห็นจริง ตามคำสั่งสอนของพระศาสดาก็ขอให้มีดวงตาเห็นธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปจนกระทั่งบรรลุนิพพาน ในอนาคตกาลอันใกล้ ไปทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับก๋วยเตี๋ยว
โอ้วันนี้งานศาลเจ้าพ่อเยอะแยะเลยเนี่ย
ด้านในก็จะมีรูปนะครับ หลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับนี่ ด้านนี้ก็จะเป็นท่านท้าว อสุรินทราหูนะครับ นี่ก็เป็นภาพวัตถุมงคล ของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับ จะพาเพื่อนๆไปท่าน้ำนะครับ ซึ่ง ก็ มีความเชื่อว่าเป็นท่าน้ำมนต์หลวงปู่เนียมนะครับ ที่ท่านเคยปลุกเสกไว้นะครับ นี่ครับท่าน้ำนี้ ก็มีความเชื่อว่า หลวงพ่อเนียมวัดน้อยท่านได้ ปลุกเสกไว้นะครับ ถือว่าเป็นน้ำมนต์นะครับ เป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ คนที่จะมา อาบน้ำมนต์ก็จะมาเอาน้ำตรงนี้นะครับ เพื่อนๆมีโอกาสก็มากันได้นะครับ วัดน้อยหลวงปู่เนียม ตำบลโคกคลาม อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นี่ครับ ก็จะเขียนไว้ว่า แม่น้ำท่าจีน น้ำมนต์กูเสกไว้แล้วนะครับนี่ นี่ครับน้ำมนต์กูเสกไว้แล้ว อมตะวาจาหลวงปู่เนียม ธรรมโชติวัดน้อยนะครับ
แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าหลวงพ่อเขาล็อกห้องไว้เลยล็อกแน่นไว้เลย
อ๋อ นี่เป็นศาลาอะไรเหรอครับ
ศาลาเดิม
อ๋อ เป็นศาลาเดิม
ศาลาเดิมแต่ว่า
โอ้ไม้สวยนะ
ปรับปรุงใหม่มาสามครั้งแล้วอ่ะ
อืม
ครั้งนี้ครั้งที่สาม ธรรมะเนี่ยสมัยก่อนพระเทศอยู่อ่ะ
อ๋อ
นี่ก็มาซ่อมแซมแล้วก็ หลวงพ่อก็เลยทำนี่ครอบไว้
อืม เป็นธรรมธรรมาสน์เก่าเหรอครับ
ค่ะอันนี้ทัน
ท่านหลวงพ่อเนียม
ทำรัชกาลที่ห้า
อ๋อ นี่
ค่ะ
โอ้รัชกาลที่ห้าเลยนะครับ
ประมาณนั้นค่ะ สวยมากสมัยก่อนเด็กๆจำได้ปั๊บขึ้นมาแต่ว่า ช้างน่ะไม่ใช่ช้างเดิม
อ๋อ
เนี่ย สมัยก่อนมีช้างด้วยแต่ไม่ใช่ช้างเดิม
อืม แต่อันนี้ยังเดิมเหมือนเดิม
ค่ะแต่อันนี้มันเดิมเดิม อันนี้ ถ้างานใหญ่ๆเขาจะขึ้นมา
อืม
เพราะว่าข้างบนมันไม่มีครัวค่ะ เห็นได้ข่าวว่าต่อไปติดแอร์มั้งไม่แน่ใจ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ